สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Cat Quiet อีกแล้วฮะ ตอนนี้อยู่กับเกม Tomb Raider นะฮะ เวอร์ชันเวอร์ชันเอ่อรีเมคฮะ ก็คือ ภาคภาคอะไรวะ ต้องต้อง reboot ภาคใหม่ดีกว่า เพราะว่าแบบสร้างต้นกำเนิดใหม่นะฮะ แล้วก็ที่ ที่หายไปนานเนี่ย ก็ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับ มีปัญหาเยอะแยะมากมายก่อนหน้านั้นคอมก็ติดไวรัสแล้วก็ ลง Windows ใหม่เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนี่ก็เล่นเกมได้แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะ เรื่อง <laughs> อะไรวะคลิปใน Call of Duty ฮะ ก็คือตอนนี้เนี่ย ผมไม่ได้ทำต่อแล้วเพราะว่า ไอ้ part part เจ็ดเนี่ย ที่ผมทำไว้อะมันติด ติดลิขสิทธิ์อะ ลงหลายรอบแล้วก็แก้ไม่หายก็อดเล่น <laughs> อด cast เลยก็มาเล่น Tomb Raider ดีกว่า นะฮะ เอาเป็นว่า <laughs> แล้วก็ แล้วก็เกมนี้เนี่ย ผมเคยเล่นจบมานานแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าเล่นเล่นใหม่ดีกว่า ไป อันนี้ก็ ออก เออ เล่น save ใหม่ เอา normal normal พอ normal พอ
A famous explorer once said
อื ม
that the extraordinary is in what we do, not who we are.
นี่ฮะเพิ่ง รู้สึกว่าตอนนี้มัน
I'd finally set out to make my mark,
ลาล่าลาล่าครอฟนะฮะ
to find adventure.
จะทำอะไรวะ
But instead,
อะไรอะไรวิทยา
adventure found me.
วิทยานิพนธ์เออเกี่ยวกับไอ้ อะไรวะ อะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> อือโอ้อือ กระแทก ลูกกระแทกอือ เกิดอุบัติเหตุนะ
In our darkest moments,
ความมืดที่อยู่ใน ตัว
when life flashes before us,
แสงอันน้อยนิด <laughs>
we find something.
ช่วยด้วย
Something that keeps us going.
เออ ตายแล้วเหรอจบแล้วฮะ <laughs> ล้อเล่น โอ้นะมีคนช่วยไหม อื ม
Something that pushes us.
บางอย่าง ที่ทำให้ สู้วิ่งมาแล้ว เฮ้ย อี หืม หืม เฮ้ยยะ ไอ้ยะ ตาแทบบอด <laughs> มาแล้วโอ้หือ โอ้ หือ หือ ลาล่า ไหวไหมเนี่ย หืม เดี๋ยวไปนึงนะ <coughs> โอ้ย หืม นั่น เร็วสิ หืม ช่วยคนอื่นนี่สิ นี่ก็เรียกฮะ ฉันอยู่นี่ หืม เฮ้ยอะไรอะ โอ้โห ใครก็ไม่รู้ครับ อ๋อเฮ้ยโดน โดนลาก หืม หืม มีกระดูกหืม เสียงลากฮะ โอ้ไม่ได้ไม่ลากแล้วอันนี้ห้อยแล้ว หืม เหมือนบูชาอะไรสักอย่าง น่ากลัวเนี่ย <laughs> แต่ก็เลิกเคยเล่นจบกันนะอุ๊ย ตกใจหมดเลย อืม แมลงบินว่อนเลย เฮ้ย เอาขยับได้แล้ว
Jonah!
<laughs> โจนา
Reyes! Help!
อือหือ จำได้อือ
Got to get down.
อือชน เคยเล่นมาแล้วคนชนเออชนนั่น โอ้โหอืม
I can't die like this.
อือหือ ให้ให้เชือกไปโดนไฟฮะ อืม ต้องลงไปให้ได้
It's gonna hurt.
มันเชียงเราร้อนเหลือเกิน อืมถึงโอ้ยอุ้ยอุ้ย อืม เฮ้ย ชิบหายอือหือ อือหือ ลาล่า อุ้ยเอาจริงดิ เอออือหือ เอาจริงดิเอาเออกระดึง ดึง อือหือ โห โหเริ่ม เริ่มมาก็ <laughs> แบบนี้เดินได้แล้วเดินได้แล้วฮะอือหือโอ้โอ้โอ้ นั่น โอ้โหเริ่มมาดุมากเลยฮะ
Oh God.
โอ้ไม่
No, no.
ไม่โอ้โหเหมือนมีเหมือนมีใครมาบูชาเลยอ่ะ
What is this place?
ที่นี่มันที่ไหน ดูดิ เหมือนมาบูชาอะไรสักอย่างเลย อืม
What happened to you?
ไป เฮ้ยมีอะไรให้เก็บอ๋อ ทัชนะคบเพลิง
That was loud.
ทัช เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงใคร เผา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 ก่อน ลบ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 เดี๋ยวไฟไหม้ อ๋อ เสียงเสียงใครอ่ะ
No, he must have heard.
อืม อ้าว
Damn it.
โอ้ อ๋อกด Q นะเพื่อแสดงตำแหน่งอะไรวัตถุ อืมโอ้ เสียงใคร เสียงใคร อยากจะรู้จัง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบลบลบเอาเอาเอา <laughs> ไม่ได้ เออ ไปก่อนไปก่อน ฮึบ โอ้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 หินจะถล่มมา เฮ้ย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  ปล่อยปล่อย อืมอืม อืม
Oh, that was close. Oh shit, that was close.
โอ้ ต้องรีบไปต้องรีบไปแล้ว
Just keep moving.
อืม ต้องรีบไปแล้ว กลับมาไอ้นั่นก็เรียกอยู่ ฉันจะโอ้โอ้หืม อืม โอ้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  ไหวหน้าไหวหน้าลาล่า สู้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  อืม นั่น อ๋อ ไปไป โอ้โอ้โอ้
Oh, not again.
อืม
Tide. Need to find a way out.
อ๋อ
More fire. Thank God.
มาถึงนี่ฮะ puzzle puzzle แรกเลยนะฮะ
What kind of contraption is this?
อืม อืม อ๋อนี่ออกก่อน อืม เอามานี่ฮะจำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน เออ อืมน่าจะอันนี้ก่อนกระโดดขึ้นไปปึ๊บ อ๋อ ว่าแล้วฮะ แล้วลงนั่น ไป ตึ้งตึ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 ง มาเลยมา โอ้โหแล้วก็นี่เผาก่อน เผาก่อนจำได้ กด F อ่าง่ายๆอะง่ายๆ อุ้ยอุ้ย
I've got to get out of here.
ต้องรีบไปที่นี่ ต้องรีบออกจากไปที่นี่เร็วเร็วเร็ว อู้อู้อู้ อืม ไปไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม ลาล่า โอ้โอ้โอ้อืม เฮ้ยยายาอึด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 อืมอืม ไปไปไป ยาอืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปแล้วอ่ะอืม ลาล่าสู้สู้ สู้สู้ ลาล่าสู้สู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยนี่อืม อืมโอ้โห ตายเลยอืม อย่าอืม หินอย่าพึ่งตูด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไงทำไง ปีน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  เฮ้ยลบหืม เดี๋ยวร้องเลยปีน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  เฮ้ยหืม ปีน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 ถึงจะถึงแล้ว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 จะถึงอยู่แล้ว รอดรอดอืม รอด โอ้ หืม แข็งแกร่ง ยิงผู้หญิงเลยแข็งแกร่ง โอ้ โห นี่ดิ เป็นแผลด้วยนะแบบ โอ้ เป็นผมผมคงตายแล้วแหละ ตายตั้งแต่โดนแทงแล้ว อือหือ นั่น Tomb Raider ให้เสียงภาษาไทยโดย พันชิบหาย <laughs> มาเรามาต่อต่อกันเลยดีกว่า อ่า ตอนนี้ครับหืม ฮึ อัพก่อนเฮ้ย
Lifeboat.
เรือชูชีพ พอเขามาที่นี่
Must have gone inland.
ต้องไปที่ไหนสักแห่ง ต้องอยู่บนเกาะนี้แหละ เฮ้ยอ๋อ <laughs> เอาจริงดิ จริงดิ เดินข้ามเลยนะ
Okay, take it slow.
ไปอย่างช้าๆ ไปอย่างช้าๆนะโอ้โหกิ่งไม้ร่วงแล้วโอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหือ ต้องรีบไปต้องรีบไป รีบไป รีบไปรีบไปไป กด W ค้างอื้อหือ เสียวนะเนี่ยเสียวนะเนี่ย ไปต่อฮะ อ่า กระโดดอื้อหือ โอ้โห อ่า ทางนี้ต่อ
Huh?
ชิป
Okay.
ถึงก็สงสัยเลยจะจะขึ้นไปยังไง <laughs> หืม แต่ลาล่าเนี่ย
I can do this.
ฉันต้องทำได้ ลาล่าเห็นแล้วอะกระโดดอืมอืม โอ้โหเกือบ อืมอืม อืมอืม เร็วเร็วเร็วจะล่วงของที่มันจะล่วงฮะอู้อู้ อู้
Come on! Come on!
อืม อืมอืมอืม อุ้ยจะล่วงแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ล่วงแล้วล่วงแล้วระวังระวัง อืม ลุ้น ลุ้นทุกตอน อืม โอ้โห นี่วางจำหน่ายปีสองพันสามเฮ้ยสองพันสิบสามนะเนี่ย ถือว่าภาพสวยเหมือนกัน ว้าว double jump ฮะถ้ามีตรงนี้อึ๊บ นั่น เรียบร้อย
Sam's pack.
กระเป๋าโอ้โอ้ กระเป๋าแซม อืม
Sam!
แซม
They must have come this way.
พอเขาผ่านมาทางนี้เนี่ย เขย่าแต่ไม่เปิดกระเป๋าอะ ไม้ขีดไฟเมื่อกี้มีกล้องด้วย หืม
Sam? Roth?
วิทยุขึ้นสั้นฮะ
Can anyone hear me?
ทุกคนได้ยินฉันไหม
To find them.
ต้องตามหาเขาครับ อืม
Okay.
ไป เฮ้ยกดกดเฮ้ย เออโอ้โหหืม เอา กดแล้วว่า ไม่ได้เหรอ หรือว่า เป็น เป็น มันตั้งใจอยู่แล้ว อืม โอ้โห เสียงหมาหอนอ่ะอืม เขาไปอยู่ที่หลบก่อนหนาวหนาว ฝนตกด้วย อืม
Looks abandoned.
ใครไม่ทิ้งไว้เนี่ยอืมเหมือนมีคนมาแล้วฮะ เป็นซากเลยอะ ซากแคมป์ไฟ อืม ตอนนี้ก็หยิบ เรดิโอฮะ
Is anyone listening?
วิทยุขึ้นสั้น
Please respond.
โปรดโปรดตอบกลับมาด้วยไม่มีใครมา ไม่มีใคร อืม ผมสั่นสั่น ผมสลวยเลยเนี่ย อืม นั่นเอากิ่งไม้มา ทำเป็นฟืนฮะ ไม้ขีดไฟฮะมีไหม โอ้อันเดียว อัน อันเดียว อย่าพลาดนะลาล่า อย่าพลาดเลย พลาดทีนี่ซวยมากเลย ทั้งเป็นแผลทั้งโอ้โหทั้งหนาว น่าจงจาน เฮ้ยมี มีคนพูด มีคนพูดหน่อยนึงฮะ เหมือนแบบว่า ขอความวิทยุขอเอ้ยขอความช่วยเหลือฮะแต่ว่ามันไม่ แต่สัญญาณขาดนะครับหยิบมาดูกล้อง หยิบมาดูมาดูอะไร หนังหนังเหรอ อ๋อไม่ใช่
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat.
อืม
She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor yours truly.
ตามหาไอ้อะไร วะ ตามหายามา ไทย ยามาตาย
<laughs> Sam, this is serious.
Oh, sweetie, I know.
เราเล่นใช่ไหม
I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge.
อืม
What are you so worried about?
I'm close to something. I'm sure of it.
แต่
I just don't know if the others will listen.
ฉันมั่นใจ
Or even if they should.
Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better.
เหมือน เครียดๆนะ
I trust you, Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay?
Okay.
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 ก็ได้
And Sam, thanks.
ขอบคุณนะแซม
She's not always this serious, you know?
แซมนี่น่าจะเป็นคนเอเชีย ไม่ไม่ น่าจะเป็นเป็นเป็นญี่ปุ่นเลยอะ
How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line too.
เมื่ออาจารย์ ของ
We've all got some kind of stake in this.
ของลาล่าฮะ
The funding won't last forever, Whitman.
That's precisely why we should push east, not west.
No one believes Yamatai. No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it.
Well, whoever wrote those books never found Yamatai.
I've talked to Roth about this.
ในหนังสือเนี่ยที่เอา
There's no point in following in other people's footsteps, Doctor Whitman.
มาศึกษาเนี่ยน่าจะบอกว่า ได้พบเจอเกาะยามาไตอ่ะ แต่ว่า
I refuse to bet
ตอนนี้มา
my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here.
And when were you last in the field without a T V crew behind you?
Got thirty years experience, two P H Ds, one in East Asian history.
อวดแต่อวด
So why don't you just stick to boats, Mister
ปริญญาเอกสองใบ
Ship, Doctor Whitman. It's a ship. Don't need a P H D to know that.
Look, going east will take us directly into the Dragon's Triangle.
อวด อวดนะ
That's where we need to go.
Lara, my little bird, I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy.
อื ม
Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World.
อื ม
<laughs> Sign me up.
The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
สรุป ไม่ทันเลย
Well, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
อ๋อ มีคลื่นอะไรวะ
That doesn't look good.
พายุเออบรรยากาศ
If it's wet, I can sail on it.
แปรปรวน ฮะ แถบ
Oh, don't tell me you're seriously
Enough!
ตอนใต้
cons-
Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never.
อันนี้เป็นลุงของ
Lara's offering fresh ideas and a plan.
เป็นลุงของแซมฮะเป็น
I'm the captain here. It's my decision.
เลี้ยงแต่เด็กอ่ะเป็นลุงเฉย
We're going into the Dragon's Triangle.
Why am I even here?
ๆเป็นเพื่อนของพ่อละของลาล่าฮะอืมอืมสงสารจัง หลับหลับหลับไหมหลับสนิทไหมอืม
I can't just sit here.
อ่า
I've got to find something to eat.
ฉันต้องการอาหารอยากกินอีกาเลยเนี่ย อุ๊ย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 อะไรนะ น้องกวางใช่ไหม
Oh, God.
โอ้
What's going on here?
นี่ มีคนมาด้วย
Wait, I can use that bow.
ฉันใช้ธนูเป็นนี่ นั่น มาละ ต้องเก็บธนูฮะ แต่แต่เห็นภาคภาคก่อนๆภาคแรกๆเลยลาร่าใช้ปืนคู่ <laughs> ใช้ปืนคู่ฮะ หืม
I can do this.
ฉันต้องทำได้ ฉันต้องทำได้ ต้องทำได้อะลาร่า เฮ้ยอืมหืม ไม่ถึงอ่ะได้ไงอ่ะ จังหวะนี้จังหวะนี้อืมเออ เฮ้ยเฮ้ยอือเฮ้ยเฮ้ย อ้าวกลัว กลัวกลัว อืม ได้
Let's see if this thing still works.
ได้ธนูฮะเอ้า
Just remember Roth's training.
อ๋อ
You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus.
อืม
The key to using any weapon is focus.
เก็บฮะเก็บก่อน อ่านเก็บเก็บให้หมดก่อนนะเก็บ
So hungry. I need to find something to eat.
หิว หิวเหลือเกิน อ่าใช้สัญสัญชาตญาณนักล่าฮะ อืมอุ๊ย อืม เฮ้ยมีของ นั่น อะไรเอ่ย สมุดฮะ เดี๋ยวเข้ามาอ่าน <laughs> เราไม่สนใจ แต่จริงๆมันแต่มันก็เกี่ยวข้องนะ เก็บธนูอ่าเก็บ เฮ้ยน้องกวางนั่นไง เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องกวาง พี่ขอนะ พี่ขอนะอุ๊บ อุ๊บอืม น้องกวางพี่ขอ โอ้โห พี่ขอโอ้ยิงตูด <laughs> อันนี้ขอละไปปล่อยแล้วกัน อืม
Sorry.
ขอโทษนะมันจำเป็นนะ เพื่อความอยู่รอด อืม อืมขอโทษนะ แทงแม่ง <laughs> อืม เพื่อความอยู่รอดฮะ เนี่ย อืม น่าสงสารกวาง ลาลานี่ก็ไม่อยากทำด้วยเพราะความหิวครับ ความหิวช่วยอะไรไม่ได้
Right, back to camp.
อ๋อ ต้องกลับแคมป์แล้ว ไปก่อนอื่นขอ
All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are.
ขอ ขอดู รอบ
If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
ๆ อื มเฮ้ย อะไร ยิง อ๋อ Ghost Hunter ไป เรากลับดีกว่า อ๋อไปทางไหนไปทางไหนอ๋อทางนี้ อืม ทางไหนนี่ทางนี้ เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าไปเก็บดีกว่า อืมเข้าไปเก็บทีหลังรอบนอก ดึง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 กลับแคมป์กลับแคมป์นี่แผลหายแล้วเหรอเนี่ย ยังยังมีรอยอยู่เลย อ่า รับ skill ฮะ อ่า เออมี hunter เออ standard shot อันนี้ดีกว่า อืมไม่เอาเอา hunter hunter ดีกว่า อืม ยังไงดี hunter hunter แหละ อันนี้ดีกว่า นี่จะได้แบบเล็งแม่นๆนะ อันนี้อ๋อ หมดแล้ว มา
This is Conrad Roth,
อื
captain of the Endurance.
ม
We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
เนี่ย ติดแล้วติดแล้ว
Roth!
แสดงว่าอยู่ใกล้
You're alive!
Easy, easy. Are you okay? What happened?
ๆเกิดอะไรขึ้น
I remember the beach. And then it went black and I woke up in a cave.
จำ ได้แต่ตื่นขึ้น
There was this crazy man, Roth,
มา
and a dead body.
Oh, God. Where are you now, Lara?
โอ้
Are you safe?
It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault.
Lara, listen to me.
อืมโทษตัว เอง
I sent an S O S from the Endurance before I abandoned her.
อืม
Hopefully someone caught it. I've spoken to the others.
อ่า
We're regrouping at my location.
<sighs> Please come and get me.
I have to stay here. You can do this, Lara.
ต้องทำได้แล้วล่ะ
Remember when we climbed Snowdon?
นั่น
You said the key was knowing that all you've got to do
จำได้ไหม เนี่ย ฮะลุงเขา ฝึก
is just keep moving.
ฝึกลาล่าให้ ตอน เด็กๆเลย
Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this.
นะ ตอนเด็กๆลาล่าดื้อ ดื้อ
And keep your radio on.
จะดื้อยังไงอ่ะไปดูอีกภาคหนึ่งฮะ นั่น ต้องไปใช่ไหม ต้องไปใช่ไหมเอาเป็นว่า เราพักแค่นี้ก่อน นะฮะเอาเป็นว่าจะเจอ part หน้ากันดีกว่าฮะอย่าแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ เสียงอะไรอ่ะเอาเป็นว่า ไปดีกว่าฮะลาก่อน <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายเจอกัน